เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ เราจะไปติดตามอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในซีกของเว็บไซต์เครือข่ายคนเสื้อแดง โดยเฉพาะการปลุกระดมด้วยการบิดเบือนข้อมูล ให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของคนเสื้อแดง เพื่อที่จะนำไปสู่การชักจูงด้วยความโกรธแค้นชิงชัง ในอีกไม่กี่วันซึ่งจะครบรอบ หนึ่ง ปี เหตุการณ์ยุติการชุมนุม สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ เว็บไซต์ดังกล่าวเริ่มต้นด้วยการทักทายหรือแนะนำหัวข้อการนำเสนอว่ารายงานปริทัศน์ชุด Countdown หนึ่ง ปี สิบเก้า พฤษภา ประชาภิวัฒน์รำลึก โดยทีมข่าวไทย อี News แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากนั้นเว็บไซต์ไทย อี News ก็เริ่มต้นบิดเบือนข้อมูลว่า ต่อไปนี้เป็นรายงานข่าวและภาพเหตุการณ์ ทั้งภาพถ่าย คลิปวิดีโอ เหตุการณ์ที่เราเรียกว่า อำมาตย์ทมิฬในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไล่เรียงนาทีต่อนาทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ของแต่ละวัน เพื่อเป็นหลักฐานและเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจมีใครบิดเบือนได้ นี่เป็นข่าวที่รวบรวมมาจากการเผยแพร่ครั้งสำคัญ โดยเราขอนำเสนอแบบ flashback คือเริ่มจากวันที่ ยี่สิบ ย้อนกลับไปถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่มีการแก้ไขตัดทอนเสริมแต่งใดๆ จึงให้บรรยากาศเหมือนพาท่านผู้อ่าน หมุนทวนเข็มนาฬิกา กลับไปอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ ณ เวลานั้น หลังจากนั้นเว็บไซต์ไทย อี News ก็ได้เริ่มบรรยายเหตุการณ์เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจผิด ด้วยการบรรยายใต้ภาพเหตุการณ์ตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ รายงานข่าวนาทีต่อนาทีอำมาตย์อำมหิตประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปิดฉากอำมาตย์อำมหิต ภาพไฮไลท์ผู้ชุมนุม รวมทั้งหน่วยกาชาดอาสาที่ถูกสังหารในวัดปทุมวนาราม เขตอภัยทาน ต่อด้วยรายงานข่าวนาทีต่อนาที ประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม อำมาตย์ทมิฬบีบแกนนำจำนน แต่คุมไม่อยู่เกิดการจราจรลุกลาม ภาพไฮไลท์รัฐบาลใช้กำลังบีบให้แกนนำยอมจำนน และประกาศยุติชุมนุมกระทันหัน ทำให้บานปลายเป็นการจราจรที่ควบคุมไม่ได้ เว็บไซต์ไทย อี News ยังคงปลุกระดมสร้างความเข้าใจผิด ด้วยการรายงานภาพนี้ว่า รายงานข่าวนาทีต่อนาทีประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม อำมาตย์กระหายเลือดล้มโต๊ะเจรจาวุฒิสภา เปิดสงครามขยี้เสื้อแดง ในภาพไฮไลท์ ทหารที่ติดสัญลักษณ์สีชมพูที่หมวก และรถถังบุกเข้าพังบังเกอร์ผู้ชุมนุม เพื่อเข้าปราบปราม หลังจากรัฐบาลหักหลังล้มโต๊ะเจรจาที่วุฒิสภาเป็นคนกลาง และภาพนี้ที่ระบุว่า รายงานข่าวนาทีต่อนาทีประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สูญเสียเสแดง เส้นตายมาร์คทมิฬไร้ผล ผุดเวทีย่อยหลายจุดต้านล้อมปราบ ภาพไฮไลท์ความพยายามช่วยชีวิตผู้ชุมนุม มีทั้งการตั้งเวทีย่อยหลายจุด ส่งหนังสือร้องเลขา ยู เอ็น พระสงฆ์บิณฑบาตขอชีวิต ขอพึ่งบารมีในหลวง รายงานนาทีต่อนาทีประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม รัฐก่อการร้าย คนที่ตายล้วนแต่ผู้ชุมนุม กับหน่วยช่วยเหลือชีวิต ไม่มีทหาร ไม่มีปะทะ มีแต่ฆ่าตามใบสั่งอำมาตย์ทมิฬ ชื่อภาพไฮไลท์ พ่อแม่ผู้สูญเสีย แสดงภาพลูกที่เป็นพนักงานมูลนิธิกู้ภัยแห่งหนึ่งถูกสังหาร และสองภาพนี้ที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกันทั้งๆที่เป็นคนละสถานที่ ว่ารายงานข่าวนาทีต่อนาที ประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ทหารหน่วยซุ่มยิงระยะไกลหรือสไนเปอร์ ยิงสังหารผู้ชุมนุมที่ปราศจากอาวุธ ชื่อภาพไฮไลท์ หน่วยสไนเปอร์ยิงสังหารผู้ประท้วงมือเปล่า ขณะที่ภาพนี้ก็ถูกชี้นำให้เห็นถึงความโหดร้ายของทหารที่กระทำต่อผู้ชุมนุม โดยรายงานข่าวนาทีต่อนาทีประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ทหารประกาศเขตกระสุนจริง และภาพปะทะที่ไม่มีในสื่อกระแสหลัก ภาพไฮไลท์ ผู้ชุมนุมที่ต่อต้านใช้อาวุธตามมีตามเกิด คือหนังสติ๊กและบั้งตะไล สู้กับทหารที่ใช้กระสุนจริงยิงสังหาร ต่อด้วยการบิดเบือนว่า รายงานข่าวนาทีต่อนาทีประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พวกมันเรียกการฆ่าหมู่ผู้เรียกร้องประชาธิปไตยว่ากระชับพื้นที่ เริ่มจากสไนเปอร์สังหารเสแดง ภาพไฮไลท์ นาทีสไนเปอร์สังหารเสแดง และคำบอกเล่าพยานต่างชาติ ถูกทหารห้ามพูดว่ารู้เห็นอะไร และรายงานสดจากพื้นที่เพิ่มเติม และในภาพสุดท้ายซึ่งเป็นการบิดเบือนอย่างชัดเจนว่า รายงานข่าวชนวนเหตุการณ์อำมาตย์อำมหิต มาร์คฉีกสัญญาสันติภาพ ยกเลิกวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤศจิกายน เดินหน้าปราบนองเลือด ในภาพไฮไลท์ อภิสิทธิ์กลืนน้ำลาย กร้าวยกเลิกวันเลือกตั้ง ยื่นคำขาดเสื้อแดงยุติชุมนุม ไม่เช่นนั้นต้องจัดการเด็ดขาด เพราะโดยข้อเท็จจริงแล้วเป็นแกนนำนปชที่ประกาศไม่รับข้อเสนอของนายกรัฐมนตรี เพราะได้รับสัญญาณจากพันตำรวจโททักษิณ อีกทั้งในช่วงนั้นก็เกิดกระแสเห็นต่างภายในแกนนำ ถึงขั้นที่พันตำรวจโททักษิณได้สั่งผ่านเสแดง ให้ตั้งแกนนำชุดสองขึ้นมาแทนสามเกลอด้วยซ้ำ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นค่ะที่มีการรายงานในเว็บไซต์ไทย e-News ซึ่งเป็นตัวอย่างของการบิดเบือนข้อมูล หรืออาจถึงขั้นโกหกด้วยซ้ำไป เพราะผู้จัดทำข้อมูลเหล่านี้ก็น่าที่จะรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร แต่ที่ยังคงดึงดันนำเสนอข้อมูลแบบนี้ออกไป ทั้งนี้ก็เพื่อเพราะต้องการหลอกใช้คนเสื้อแดงเท่านั้นเองค่ะ หมดเวลาของเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ ดิฉันชัชดาพรสิวดอนและทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก